กราบสวัสดีพี่น้องโซคู่สุคนครับ อ่ะมื้อนี้ก็มากินข้าว กับสบายสบายสไตล์ทวีวุฒินะครับเด้อนี่มามามาพี่น้อง มื้อนี้ได้ เมนูเด็ดพี่น้องแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยแซ่บๆลูกโดดก็ใส่ นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ซื้อมาหลายห่ออยู่มื้อนี้ แซ่บๆวางเครื่องบ่ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวมันคว่ำ หือซื้อบ่ได้กิน เอ้า แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องจ้ำน้ำไปแล้วก่อน ไป จำไปเลย อืม อืม เออ ฝีมือดีพี่น้องเอ้ยแซ่บ แซ่บหลาย ไม่ได้ย่องกินดอกแซ่บดี อืม อร่อยทุกคำนะครับ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อกินผู้เดียวหรอก ฮ้อนๆใหม่ๆเลยพี่น้องเลย สุดยอดพี่น้องเลย ทำคำยังไงเนี่ยจำหล่น เออแซ่บไหมพี่น้องเลย ใกล้กับใกล้บ้านพี่น้องใกล้เหนียว แกงใส่หน่อไม้ส้มมันต้องใกล้เหนียวพี่น้อง โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่สิมือจุ่มจักหน่อยฮ้อน วัตถุดิบต่างๆกับ ส่วนหนึ่งก็มาจากสามล้อพี่น้องเลย ร้านประจำเก่าเก่าเจ้าเดิม เดี๋ยวเมื่อใดมีโอกาสก็ แล้วที่ได้ถ่ายบรรยากาศสามล้อมาให้เบิ่งคนคนซื้อหลายพี่น้องไม่ได้ถ่าย บ่อยากเฮ็ดติดเขาเจ้ามานำ นี่นี่คำใหญ่ๆนี่พี่น้อง อืม มีคำตาสวนครับ ถ้ามีเวลาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ต้มสีไปเปื่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ขอควรระวังเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ส้ม อย่าเฮ็ดเผ็ดหลายพี่น้องเอ้ยใส่ลูกโดดเอา อืม หน่อไม้ส้มมันร้อน แล้วมาใส่เผ็ดอีก เฮ้ย บ่ให้เว้า อืมเดี๋ยวเขาเจ้าสิบ่เฮ็ดให้กินอีก <laughs> อืม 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 อืมฮะ เนื้อออกเปลืองเลย อืม แซ่บทุกคำพี่น้องเอ้ยแซ่บ บ่แซ่บลองเบิ่งเนาะ นั่งเฝ้าอยู่นะพี่น้อง <laughs> แซ่บทุกคำพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดในนี่กับผักหอมไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดยอดเลย อืม แซ่บหลายอยากเลียหอนมือ อืม ทกมือออกว่าท่านนี่นิ้วโป้ขาดไหมพี่น้อง อืม สูดน้ำจักบาทก็พี่น้อง โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ อ่ะมื้อนี้ครับ แกงหน่อไม้ส้มครับพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดี้ย
อีหลีอีหลอ
อืม ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับบ๊ายบาย